ผู้ที่จะมีอำนาจและจะใช้ได้เป็นก็คือใช้ตามหน้าที่และจะใช้ได้ถูกต้องตามหน้าที่ก็ด้วยการระลึกถึงกฎของธรรมชาติอยู่เป็นนิจอยู่เสมอมันก็เกิดความไม่ประมาทเพราะรู้แล้วว่าเราจะต้อง ไม่อยู่นานไม่มีอะไรอยู่นานจึงพยายามที่จะกระทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดโดยความไม่เห็นแก่ตัว ใช่ไหมคะเมื่อทำหน้าที่ใช้อำนาจตามหน้าที่ความเห็นแก่ตัวมันก็ไม่มีไอ้ความที่จะใหญ่จะพองจะยะโสโอหังขึ้นมามันก็ไม่มี เพราะฉะนั้นอันนี้ ทำไมจึงทำได้ก็บอกได้ว่าเพราะหิริโอตตัปปะ มันอยู่ในจิตหิริโอตตัปปะมันอยู่ในจิตอยู่ในจิตตลอดเวลา หิริก็คือความละอาย ละอายที่จะไปเปลื้องความละอายอาจจะเปรียบเหมือนกับว่าละอายที่จะเปลื้องผ้าต่อหน้าทารกำนัน ไอ้คนเดียวก็พอทำเนาแต่ทารกำนันนี่เราจะต้องระมัดระวัง นี่แหละหิริถ้ามีความละอายในการที่จะกระทำอะไร โดยแม้จะไม่มีคนเห็นละอายถึงขนาดนี้ก็จะรู้จักใช้อำนาจแต่เพียงหน้าที่โอตตัปปะความกลัวอยากจะเปรียบว่าเหมือนกับความกลัว พิษร้ายของงูเห่าเนี่ย เรากลัวไม่เข้าไม่กล้าเข้าใกล้งูเห่ากลัวมันกัดตายนี่ให้เรากลัวที่จะทำชั่วทำบาปทำผิดคือใช้อำนาจโดยอำนาจของอวิชชาเนี่ยกลัวที่จะทำอย่างนั้นเพราะมันน่าละอายมันเบียดเบียนคนอื่นมันทำให้เพื่อนมนุษย์เดือดร้อนไม่มีใครเห็นก็ไม่ยอมทำทั้งต่อหน้าและลับหลังจะทำแต่สิ่งที่ถูกต้องถ้าเช่นนี้ก็เรียกว่าได้อำนาจมาก็ใช้อำนาจเป็น และชีวิตนี้ก็จะมีแต่ความสุขมีความสงบมีความร่มเย็นไม่ว่าจะอยู่หรือจะไปหัวโขนจะมีหรือไม่มีคงได้รับความเคารพยกย่อง และจะมีชีวิตที่ไม่มีความทุกข์เลย อย่างนี้แหละเรียกว่ามีอำนาจแล้วใช้เป็น ธรรมสวัสดีนะคะ